I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่ประธานสโมสรอาร์เลโกมาดริดเปิดเผยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ควรยกให้กับทีมที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าได้ ข่าวนี้นะครับน่าจะเป็นข่าวที่สร้างความน่าประหลาดใจให้กับทุกคนนะครับที่ได้ฟังนะฮะ นั่นก็คือประธานสโมสรอาร์เลโกมาดริดนั่นก็คือเอนริเก โซเรโซซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์แบบติดตลกว่าถ้าหากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ยังหาข้อยุติเรื่องเวลาการแข่งขันกันไม่ได้ดังนั้นผมคิดว่าทางยูฟ่าควรมอบแชมป์ฤดูกาลนี้ให้กับทีมที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าได้ไปครอบครอง โดยเหตุที่ทางประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับออกมาพูดในเรื่องนี้นั้นนะฮะเนื่องจากว่าทางยูฟ่ากำลังวางแผนที่จะให้การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้กลับมาทำการแข่งขันให้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ทางยูฟ่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจะให้กลับมาเตะกันอีกครั้งเมื่อไหร่ จะมีรูปแบบการแข่งขันที่ปรับใช้ใหม่อย่างไรและจะต้องลงเตะที่สนามไหนบ้าง โดยทางด้านเอนริเก โซริโซประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าผมขอเสนอความคิดเห็นหากเกิดกรณีที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันกันได้อีกครั้งเนื่องจากสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ซึ่งผมมีแนวคิดว่าเห็นควรที่จะยกแชมป์ฤดูกาลนี้ให้กับทีมที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลไปได้นั่นก็คือแอตเลติโกมาดริดทีมของพวกเราสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายและไม่ใช่ชัยชนะที่ฟลุกเพราะเราเอาชนะพวกเขาได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน เราเข้าใจกันดีนะครับว่าทางยูฟ่ากำลังพยายามกันอย่างหนักที่จะรวมการแข่งขันนี้ให้อยู่ในเมืองเดียวกันซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดขึ้นที่โปรตุเกสหรือสเปนแต่เกมการแข่งขันยังเหลืออีกตั้งหลายนัดก็คือรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศซึ่งนับดูแล้วก็เหลืออีก11เกมซึ่งมันอาจจะใช้เวลาการแข่งขันยาวนานกว่าที่คิดและอาจจะส่งผลกระทบต่อการเปิดฤดูกาลใหม่โดยเหตุผลนี้นี่เองจึงทำให้ณตอนนี้ทางยูฟ่าจึงหาข้อยุติในเรื่องนี้ยังไม่ได้ซึ่งแน่นอนว่าแนวความคิดของผมนั้นสมเหตุสมผลและสามารถช่วยเหลือทางยูฟ่าได้หากยูฟ่าเห็นดีงามจะยกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ให้กับทางแอตเลติโกมาดริดนั่นเพราะทีมเราเอาชนะแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลได้เอนริเก โซเรโซกล่าวผ่านมุนโดดาปอติโวนะฮะโอ้โหพี่แกคิดได้ยังไงนะฮะชนะแชมป์เก่าแล้วก็ให้ยกแชมป์ให้กับพวกเขาเลยนะครับโอ้เก่าจริงๆ เจมี่ กาลาเกอร์เปิดใจนะครับว่าทำไมสตีเวน เจอราร์ดมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับจอร์แดน เฮนเดอร์สันเขาถึงไม่คัดค้านเลย เจมี่ กาลาเกอร์ออกมาเปิดเผยและก็เปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์วันที่กัปตันทีมสตีเวน เจอราร์ดได้มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับจอร์แดน เฮนเดอร์สันในช่วงหน้าร้อนในปี 2015 ซึ่งในตอนนั้นเขายังเป็นรองกัปตันทีมอยู่ และมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมคนต่อไป โดยเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวผ่านอินสตาแกรมไลฟ์ส่วนตัวของเขานะครับว่าในช่วงหน้าร้อนปี 2015 มีอยู่วันหนึ่งสตีเวน เจอราร์ดเข้ามาหาผมรับปรึกษาผมว่าเขาอยากจะยกปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้กับทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันซึ่งผมเองก็ถามกลับไปทางสตีเวนว่า ทำไมถึงต้องเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สันสตีวีจีก็ตอบกลับมาว่าผมคิดว่าเขาเหมาะสมและมีความเป็นผู้นำถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลได้ไม่นานก็เถอะ ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยเขามีบุคลิกความเป็นผู้นำเขามีสิ่งที่พิเศษอยู่ภายในตัวเขามีความเหมาะสมที่จะได้รับการสืบทอดปลอกแขนตำแหน่งกัปตันทีมต่อจากสตีวีจีสตีเวน เจอราร์ดและนี่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมมักจะออกมาพูดปกป้องจอร์แดน เฮนเดอร์สันอยู่เสมอในช่วงหลังๆและตอนนี้ตัวของจอร์แดน เฮนเดอร์สันเองก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาคว้ามาแล้วถึง3แชมป์ และจบฤดูกาลนี้เขากำลังจะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งผมกับสตีวีจีสตีเวน เจอราร์ดยังทำไม่ได้เลยเขาช่างสุดยอดจริงๆเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวทิ้งท้าย อย่างเนื้อหอมปูดลิเวอร์พูลตอบรับข้อเสนอยืมตัวลอริส คาริอุสจากทีมในตุรกี สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวตอบรับข้อเสนอยืมตัวลอริส คาริอุสของกัตเทเปทีมในตุรกีเป็นที่รู้แล้วจากการรายงานของอาซามสื่อหงแดงแก่ง่วง คาริอุสนะครับไม่ได้ลงเล่นกับหงแดงเลยตั้งแต่จบรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี 2018 โดยถูกส่งให้กับเบสตัสยืมตัวไปใช้งานภายใต้สัญญายาว 2 ปี ขณะที่เรดเมชชีนคว้าตัวอาริชอนเบเกอร์มาจากโรม่าในซัมเมอร์เดียวกัน โดยรายงานนะครับอาซามระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ลอริส คาริอุสจะยังคงไร้ชื่อในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เมื่อเดอะเรดแสดงท่าทีที่ทำการขายเขาออกจากทีมโดยมีทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเจ้าตัวในช่วงก่อนหน้านี้ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นทางกอชเทเปนะครับซึ่งเป็นทีมในเตอร์กิชซูเปอร์ลีกพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวลอริส คาริอุสไปใช้งานเมื่อเขาตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเบซิตัสในเดือนมิถุนายนนี้จากปัญหาไม่ได้รับค่าเหนื่อยกับทีมมันเป็นเรื่องที่ดูไม่ดีนักเมื่อต้องลงเอยแบบนี้คาริอุสบรรยายความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมแต่คุณก็ต้องตระหนักว่าผมได้ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้คลี่คลายแล้วผมอดทนใจเย็นมาเป็นเวลาหลายเดือนต่อคำชี้แจงของบอร์ดบริหารแต่ก็ยังคงเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับเมื่อปีก่อนโชคร้ายที่พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ใดๆกระทั่งปฏิเสธความช่วยเหลือที่ผมได้ขอลดค่าเหนื่อยลงก็ขอให้เจอสโมสรใหม่เร็วๆนะครับสำหรับลาลิส คาริอุสพี่อุสของพวกเรา เจ๋งกว่าที่คิดอดีตแข้งสิงห์บลูรับสุดเซอร์ไพรส์ในฝีเท้าของโมเมดซาลาห์ อดีตมิดฟิลด์ชื่อดังของเชลซีออกมาย้อนถึงความหลังสมัยที่เคยเล่นร่วมกันกับโมเมดซาลาห์ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมยกย่องพัฒนาการสุดทึ่งของเขา จอห์นโอบีมิเกลนะครับอดีตดาวเตะชาวไนจีเรียของเชลซีเขายอมรับนะครับว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าซาลาห์จะมีพัฒนาทางด้านฝีเท้าที่จะเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งระดับท็อปของโลกอย่างทุกวันนี้ แข้งดังทั้งสองรายนะครับเคยร่วมงานกันในซีซั่น 2015-2016 ก่อนที่ซาลาห์จะถูกปล่อยไปอยู่กับฟิออเรนติน่าและโรม่ากระทั่งย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในปี 2007 ล่าสุดมิเกลเผยผ่าน All Time Sport ถึงเพื่อนเก่าชาวอียิปต์ว่า ตอนที่ซาลาห์มาที่เชลซีเขายังเด็กมากแต่เขาก็มีบุคลิกที่ดีและทุกคนก็รักเขาเขาเป็นนักเตะที่มีวินัยดีมากเราเป็นเพื่อนสนิทกันที่พูดคุยและหยอกล้อกันอยู่เป็นประจำ ผมเชื่อมั่นในพัฒนาการของเขานะแต่ไม่เคยจินตนาการเลยนะครับว่าเขาจะมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ สำหรับโมเมดซาลาห์ลงสนามกับเชลซีไปเพียงแค่13นัดยิงได้2ประตูก่อนที่เขาจะถูกขายขาดให้กับโรม่าด้วยค่าตัวเพียงแค่15ล้านยูโร บิ๊กชูบิรี่รับเคยส่งคำร้องต่อ FA เรื่องหงไม่ส่งชุดใหญ่เตะด้วย สโมสรชูบิรี่ทาวน์นะครับสโมสรในลีกวันของเกาะอังกฤษยอมรับว่าพวกเขาได้เคยยื่นคำร้องเรียนลิเวอร์พูลต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ถึงกรณีที่เจอร์เก้นคล็อปไม่ยอมส่งนักเตะชุดใหญ่ลงเตะกับพวกเขาจนทำให้สโมสรของพวกเขาต้องสูญเสียรายได้จากการถ่ายทอดสด โดยสโลปเชียสตาร์นะครับระบุว่าชูบิลี่ทาวน์ได้ร้องเรียนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจไม่ขอคุมทีมข้างสนามและพักนักเตะทีมชุดใหญ่ทั้งทีมในเกมเอฟคัพรอบที่ 3 นัดรีเพย์ที่จะเตะกันที่แอนฟิลด์เพราะในช่วงการแข่งขันไปตรงกับช่วงพักเบรกทีมที่พวกเขาได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนหน้านั้นแล้ว โดยทางชูบลีทาวน์นะครับระบุว่านี่คือการทำลายโอกาสในเรื่องของธุรกิจของทีมสโมสรจากลีกวันซึ่งเป็นทีมเล็กๆไปเต็มๆในจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนๆทางไบรอันคัตเวลประธานบริหารชูบิลี่ได้เปิดเผยว่าทางสโมสรได้ยื่นคำร้องต่อแชมป์ยุโรปเนื่องจากพวกเขาละเมิดกฎของ FA โดยไม่ยอมส่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามซึ่งนั่นทำให้ทางชูบิลี่สูญเสียส่วนแบ่งในเรื่องของการถ่ายทอดสดเพราะทำให้เกมนัดรีเพย์ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจากการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อป อย่างไรก็ตามหลังจากคำร้องนี้ได้ไปถึงคณะกรรมการของ FA สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการตัดสินพิจารณาลงโทษอะไรกับทางลิเวอร์พูลนะฮะ ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ก็ทีมเล็กๆอยากจะมีโอกาสกับเตะกับทีมใหญ่ๆนะฮะเพื่อรายได้เข้าสู่สโมสรนั่นเองนะฮะ ในคืนสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 มิถุนายนนะจ๊ะ
Into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.